พี่ปูก็เอาเต้าหู้เนี่ยนะคะ ชุบไข่นะคะ ก็ทอดนะคะ ให้สุกแค่นั้นเองเตรียมการในขั้นต่อไปนะคะ น่ากินชะมัดเลยน่ากินชะมัดเลยใครอยากลองนะคะ อาหารสุขภาพแบบพี่ปูนะคะ ไม่น่าเบื่อและจำเจนะคะ ลองได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกิษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ก็จิ้มเข้ามาที่ช่องพี่ปูสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ โปรดอย่าสงสัยนะคะ มีอะไรพี่ปูทำตามนั้นนะคะ นี่นะคะกะหล่ำของพี่ปูนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะไปแช่เบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ ผักพวกนี้ยาเยอะนะคะ ถึงคุณสมบัติเขาจะมีประโยชน์ก็เถอะนะคะ พี่ปูก็มีเบกกิ้งโซดายี่ห้อนี้นะคะ ซึ่งพี่ปูเทใส่ภาชนะที่พี่ปูจะแช่ผักไปแล้วนะคะ แล้วเราก็มาดึงเป็นใบๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะล้างยาให้มากที่สุดนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่ปูก็จะแช่ไว้อย่างนี้แล้วก็ทำขั้นตอนอื่นนะคะ จะได้อาศัยระยะเวลาในการแช่ผักพอดีนะคะ พี่ปูก็มีหัวไชเท้านะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมีผักอะไรที่ให้ความหวานกับน้ำซุปเนี่ยนะคะ พี่ปูก็ขนมาเป็นกองทัพนะคะ พี่ปูก็มีพริกเหลืองอีกอย่างนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะเอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็หั่นให้เป็นริ้วๆนะคะ โจทย์ของพี่ปูยากไหมเนี่ยทำตามวัตถุดิบที่มีนะคะ แล้วก็ทำอย่างไรให้รสชาติอร่อยนะคะสำหรับคนที่จะต้องรักษาสุขภาพนะคะ เพราะอาหารสุขภาพใครๆก็รู้นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่อง ความน่ารับประทานแล้วก็รสชาตินะคะ พี่ปูจะ ทำไปแล้วก็ ค่อยๆหยิบวัตถุดิบออกมานะคะ เรื่องทำกับข้าวเนี่ยนะคะพี่ปูลงคลิปได้ทุกวันเลยจริงๆแล้วพี่ปูขี้เกียจตัดต่อนะคะ ที่หายไปเนี่ยนะคะ ไม่ไหวนะคะ สายตานะคะ พร้อมรบค่ะเขาพร้อมจะลงกระทะเลยนะคะ ตัวเอง กระทะร้อนแล้วจะรออะไรล่ะคะท่านผู้ชมใส่ลงไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะพี่ปูบอกก่อนนะคะ การที่ใช้เต้าหู้ชุบไข่ทอดเนี่ยนะคะ ถ้าน้ำมันเยอะๆนะคะ ไข่ก็จะเกาะติดเต้าหู้ท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าพี่ปูเน้นการลดน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นการทอดเต้าหู้ของพี่ปูอาจจะออกมาไม่สวยงามนะคะเน้นสุขภาพมากกว่าความสวยงามนะคะ แต่ถ้าใครอยากทอดให้พองให้ฟูแล้วก็เกาะติดนะคะ ก็เพิ่มน้ำมันให้มันเยอะๆนะคะ แค่นั้นเองไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ เราก็จัดผักนะคะลงไปเลยนะคะ อะไรที่เขาบอกว่าทำให้น้ำซุปหวานพี่ปูก็ใส่ลงไปนะคะ โชคดีนะคะที่พี่ปูมีข้าวโพดนะคะติดตู้อยู่นะคะใครๆก็รู้ว่าข้าวโพดทำให้หวานใช่ไหมล่ะ มาแล้วนะคะเต้าหู้ชุบไข่ธรรมดาของพี่ปูเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารนะคะง่ายๆนะคะอาหารสุขภาพนะคะ พี่ปูก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เราจะยังไม่ใส่ต้นหอมกับพริกเหลืองลงไปนะคะเราจะเอาไปตั้งไฟก่อนเลยค่ะ พี่ปูก็จะจุดแก๊สนะคะ และพี่ปูมีมิโซะนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะพี่ปูจะใส่ลงไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมคำนวณรสชาติด้วยนะคะใส่เยอะก็จะเค็มใช่ไหม เป็นไงคะอาหารหน้าตาดีๆของพี่ปูนะคะพี่ปูยังไม่ได้โรยอะไรนะคะส่วนรสชาติพี่ปูจะใส่แค่มิโซะลงไปก่อนนะคะ ปิดเลยค่ะเดี๋ยวพี่ปูจะปรุงแต่งรสให้เป็นรสของเราทีหลังนะคะ โอ้โหนะคะเดือดนะคะเดือดนะคะแต่ว่ามิโซะเรายังนอนแองแมงอยู่นะคะเราต้องช่วยเขาหน่อยนะคะ หอมชะมัดเลยเนี่ยลูกพี่ปูก็ต้องชอบนะคะถึงจะเป็นอาหารสุขภาพนะคะทำยังไงนะจะล่อตาล่อใจให้สองคนพ่อลูกนี่รับประทานนะคะ เดี๋ยวพี่ปูชิมให้ดูนะคะว่ามันอร่อยหรือเปล่านะคะ โอ้โหเหลือเชื่อนะคะความหวานของน้ำผักนะคะเจอกับมิโซะที่พี่ปูใส่ไปพอสมควรนะคะไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าหมอให้ลดเค็มนะคะเพราะฉะนั้นเอาแค่กลมกล่อมนะคะ ท่านผู้ชมคะในเรื่องการรักษาสุขภาพพี่ปูบอกได้เลยนะคะไม่ว่าหมอหรือเรานะคะเราใช้ตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะคะไม่มีใครทำได้ 100% นะคะอย่างน้อยๆก็ทำให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าโรคนี้ก็ห้ามไอ้นี้ไอ้โรคนี้ก็ควรจะกินไอ้พนี้อันนี้เราใช้ดุลพินิจของเรานะคะอยู่ให้มีความสุขนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมคะพี่ปูก็ทำไม่ได้ทุกมื้อแล้วนะคะท่านผู้ชมบอกได้เลยนะคะได้เป็นบางมื้อแต่ว่าต่อไปนี้ก็คงจะเป็นมื้อสำหรับการสังสรรค์นะคะก็มีแหกกฎบ้างนะคะแต่โดย ทั่วๆไปธรรมดาพี่ปูก็คงจะต้องรักษาสุขภาพกันนิดนึงนะคะเนื่องจากอายุก็เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ปูบอกได้เลยนะคะว่าเมนูนี้ไม่ธรรมดานะคะปูก็โรยพริกเหลืองนะคะเพิ่มความเข้มข้นรสชาติซะหน่อยนะคะ ปิดคลิปกันเลยไหมคะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะเมนูสุขภาพนะคะก็ทำให้น่ารับประทานได้นะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ